สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
มาดามแอนค่ะ
ขา
ผู้ชายเราเนี่ยนะคะไม่พอใจเราก็พูดกันตรงๆต่อยกันเลยนะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยนะคะเป็นเพศที่เข้าใจยากมาก
ยากยังไงคะ
พูดอย่างหนึ่งรู้สึกอีกอย่างหนึ่งปากไม่เคยตรงกับใจเลยค่ะ
ปากไม่ตรงกับใจอ่ะทุกคนก็ไม่ตรงอยู่แล้วให้ตรงทำไงรู้ไหมคะ
ว่าไงอะ <laughs> อันนี้เหรอคะเอาให้ตรงกับใจเหรอคะ
อย่างนี้ค่ะต้องอย่างนี้
มันเข้าใจยากจริงนะ
อ่ะอันนี้เรามาดูดีกว่าว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากนะที่ผู้ชายจะเข้าใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
มาวันนี้มาไปรับลูกให้หน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวป้าเอารถไป เธอก็นั่งรถไฟฟ้าไปได้ไหม
ก็ได้คำว่าก็ได้ จริงๆแล้วหมายความว่าไม่ได้ผิดที่สุด
เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรส่วนคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยแปลว่าเป็นอะไรหนักมาก
จริงอะ ม้าวันก่อนอะใช่ม้าเปล่าที่ทำของแตกไว้อะ
ไม่ใช่การตอบแบบเสียงสูงสูงเป็นการตอบปฏิเสธแบบกลบเกลื่อนความจริงไม่ได้ทำ
จริงเหรอ ฉันเห็นเธอจับอยู่คนเดียวเลยนะ
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำจริงๆ
เสียงสูงใช่นะ
ไม่ได้ทำจริงๆ เป็นไรเนี่ย โอ้ยมือถือค้างอ่ะเอ็นค้างแบบกดอะไรไม่ไปเลยอ่ะ
คือป้าว่ารอช่วงนี้มันลดราคาก่อนไหมแบบช่วงโปรอะไรเงี้ย
แล้วแต่คำว่าแล้วแต่ของผู้หญิงเนี่ยแปลว่าเธอน่ะจะต้องตามใจฉัน
แต่ว่าป้าว่ารออีกนิดนึงนะราคาก็จะดีนะ
ตามใจสิคำว่าตามใจสิแปลว่ายิ่งต้องตามใจฉันแบบหนักๆเลย
เป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรคำว่าไม่เป็นไรในที่นี้แปลว่าต้องซื้อสิซื้อเดี๋ยวนี้ ต้องซื้อมาให้ได้
งั้นไปกินอะไรอร่อยๆกันไหม กินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรก็ได้
งั้นกิน KFC
เฮ้ยอ้วนทอดเนี่ยเจ็บคอเจ็บคอเข้าใจไหมไม่เอา
แมคโดนัลล์อ่ะ
แป้งอาหารฟาสต์ฟู้ด junk food กินแล้วมันก็อ้วนป่ะ
ชาบู ชาบู
เนื้อเยอะไปอ่ะมือใหญ่เกินไป
ผักใช่ไหมกินซิลเลอร์ไหม
ผักเหรอซิลเลอร์เหรอมันก็เยอะนะมันแพงอ่ะกินทีต้องกินให้คุ้มดิมีผักก็จริงแต่มันก็ต้องใส่กันละ
พิซซ่า
โอ้โหตัวแป้งเลย
ตกลงจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้
มันก็ไม่เนี่ยเป็นไงอะ
นี่ไงปากตรงกับใจ
พูดไม่มีตรงสักคำก็ได้ก็ไม่ได้ กินอะไรก็ได้ก็กินแล้วเลือกอยู่ดี
แหมมันก็แค่ แล้วหรืออยากให้คนข้างใส่ใจแค่นั้นแหละ เข้าใจไหม
โอเคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคะถ้าเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็พยายามดูอาการนะคะคุณผู้หญิง จะงี่เง่าจะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
งี่เง่า
ไม่ใช่จริงๆแล้วก็คือเขามีความต้องการลึกๆที่เราต้องค้นหาเข้าไปยากนิดนึงนะฮะ
ต้องแหวกต้องแหวกอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ลำบากยังไงก็หาไปเถอะ
อ๋ออย่างเช่นที่วันนี้ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะไปกินข้าวกับเพื่อน
ใช่
แล้วไปคนเดียว
ได้ไหม
ไม่ได้
เอา
อันเนี้ยตรงเลยไม่ได้
เอา เอา
ก็อยากให้ตรงค่ะไม่ได้ไม่ต้องไป ถ้าไปนะ
ไม่นะ
มีเรื่องต้องคุยกันแน่แปลว่าเตรียมตัวตายเลย
นานๆ <laughs>
ที่บอกให้พูดตรงกับใจทำเป็นรับไม่ได้
อ้อมๆแล้วกันอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ